The Secret Line Official Account ตอนที่ 67 Context บน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้าง chatbot นะครับบนโปรแกรมนะครับ Dialogflow ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้ง่ายๆนะจ๊ะ ซึ่งเงื่อนไขนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขการใส่ค่านะครับ เพื่อการย้อนกลับสู่เมนู Custom นะครับ โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการนะครับ สามารถกดตัว i ขวามือบนนะครับ กดไปนะครับ จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะครับ ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official Account Series นั่นเอง โอเค ก็เปิดนะครับโปรแกรม Google Chrome ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็นำลิงก์นี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องค้นหานะครับ ซึ่งลิงก์นี้นะครับเป็นลิงก์การเข้าเว็บไซต์ Dialogflow นะครับ ผมจะทำการ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ครับ ตรง description นั่นเอง สามารถ Copy นะครับนำไปใช้งานได้ทันทีนั่นเองนะจ๊ะ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ Go to console นะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้สร้างนะครับ นี่ครับ intent ตัวแรกนะครับ แล้วก็ custom นะครับ แล้วก็ no แล้วก็ yes นะครับ ซึ่งเงื่อนไขในคลิปนี้ครับ เราจะไปทำที่ no นะครับ ซึ่งเราจะใส่ค่านะครับ ตัวแปรนะครับให้เมนูนะครับ กลับไปที่ custom เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ intent ตัวแรกนะครับ เปิด custom ลงมานะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะจ๊ะ ให้เราไปที่ no เลยครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ครับ ตรง response นะครับ ซึ่งเรานะครับใส่ค่าคำว่าถามถ้าสนใจให้ติดต่อมาอีกครั้งนะครับ กับลองตัดสินใจดูอีกครั้งได้ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะลบออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไป Copy นะครับ ที่ตัวนะครับ Custom ตรงนี้ครับ เอาค่าที่ใส่ตรงนี้มานะครับ กรุณานะครับ Copy ตรงนี้เลยไม่ต้องคิดเยอะครับ โอเค ก็มาที่ no เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มาที่ no นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะให้จากเมนู no นี่ครับ กลับไปสู่ที่ custom เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอาค่าเดิมนะครับที่ใส่ตรง custom กลับมาใช้ใหม่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กด save สักทีหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้ระบบนะครับบอททำการ learning นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เรามาตรงที่คำว่าด้านบนนะครับ ตรง Context นะครับ ให้เราดูตรง add นะครับ output Context นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรานะฮะกดพิมพ์ชื่อให้มันตรงกับนี่ครับ กับตัวนะฮะ custom นะครับ ให้เรากด C ไปนะครับเนี่ย C เราใส่ coffee นะครับกด C ไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดตรงนี้ coffee shop นะครับ follow up นะครับ กดไปนะครับ เพื่อให้มันวนไปที่ตัว custom นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าตัวค่าตรงนี้นะครับ มันไปอยู่ที่ custom นะครับ เดี๋ยวกด save ก่อนนะ โอเค เมื่อเราทำการ save เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ intent นะครับ แล้วก็กดนะครับลงมานะฮะ แล้วไปที่ตัว custom อันแรกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับที่เราใส่ไปตรงที่ค่า no นะครับ จะเป็นตัวนะครับ coffee shop follow up นะครับ ซึ่งเป็นค่าแรกที่รับค่านะครับ มันก็จะวนกลับมาที่เมนู custom นะครับ มาทดสอบกันดีกว่าครับ ว่าจะกลับมาไหม <laughs> นะจ๊ะแล้วกดสวัสดีครับ ตามฟอร์มนะ สวัสดีจ้ะนะครับ สวัสดีครับนะสวัสดี บอทก็จะตอบว่าสวัสดีครับนะครับ สนใจกาแฟครับ กดเข้าไป บอทก็ถามว่าโปรดระบุจำนวนแพ็คนะครับ แล้วก็สนใจ 1,000 นะครับพิมพ์ไปด้วยนะครับแพ็คนะฮะตามที่บอทให้เรากรอกนะครับ ถ้าไม่พิมพ์ไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะครับ บอทก็จะถามว่าจำนวนกาแฟนะครับ1,000แพ็คใช่ไหม ถ้าเราตอบไม่นะครับไม่นะครับ นี่ครับ ไม่นะครับ เขาก็จะถามต่อว่าให้เราใส่ค่าห่อนะครับนี่ครับ ใส่ไปดูครับ มีกี่พันไม่ได้กด50 50ห่ออ่ะ50ห่อนี่ครับ นี่ครับบอทก็จะถามว่านี่ฮะวนมาถามว่า Room Coffee 50ห่อใช่ไหมถ้าถูกต้องไหมถูกใช่ว่าใช่นะใช่นะครับ นี่ครับ ระบบนะครับก็จะวนเข้ามานะครับ ไปตรงใช่ทันทีนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับเราพิมพ์ค่ารับค่ามาเราตอบ no นะครับ ตอบ no เสร็จโปรแกรมจะวกกลับไปที่ custom ใหม่เลยครับ ให้เรากรอกจำนวนห่อใหม่นะครับ ถ้าเราถูกต้องนะครับ มันก็จะ yes yes เสร็จแล้วก็มันจะมาจบที่ด้านล่างนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ช่องทางนึงคือ Facebook Fanpage นะครับ จะมีคลิปใหม่ๆนะครับ สอนทุก 6 โมงเย็นนะครับ สามารถไปกดไลค์กดแชร์ติดตามได้นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สามารถกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ